สวัสดีค่ะ ดิฉันนางคำกองสายโรจน์หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโกกแดง คณะทำงาน ขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประกอบด้วยนางสันไทยนารีนุช คณะทำงาน นางร่วมใจอุคำคณะทำงานนสพิสมัยสุรักษ์คณะทำงานนสสุวรรณาทางงามคณะทำงานนาง อรวรรณ เบญจมาศคณะทำงานนางมกดานาราธรคณะทำงานนางวิสรุตา ภูมิมินคณะทำงาน และนางสังวานเข็มเพชรคณะทำงานและ เลขานุการ นัก วิชาการพัฒนาชุมชนและผู้ประสานงานตำบล ที่ปรึกษา สถานที่ ทำการกลุ่มใช้ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลโกกแดงเป็นสถานที่ประชุมทำงานและ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน กับสมาชิก เป็นประจำทุกเดือน มีจำนวนสมาชิก ประเภท บุคคลธรรมดาจำนวน สองพันหกร้อย สามสิบเจ็ด คน ประเภทองค์กร จำนวน สิบสอง องค์กร คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับตำบลได้ประชาสัมพันธ์ การรับสมัครสมาชิก และการขอรับการสนับสนุนเงินทุน เงินอุดหนุน และเงินหมุนเวียน ได้อนุมัติโครงการเงินอุดหนุนจำนวนสองโครงการ เป็นเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทถ้วน เงิน หมุนเวียน จำนวนโครงการ เป็นเงิน หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่น บาทถ้วน ผลงานเด่น การขยายเครือข่ายปลูกหอมแบ่งและพืชผักสวนครัวปลอดสารและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้กับกลุ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จัดตั้งกองทุนเมล็ดพันธุ์ผัก ปัจจุบันมีเงินทุนอยู่ สองพันหนึ่งร้อย บาท ที่มาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กลุ่มสตรีบ้านชัยเจริญ หมู่แปด ตำบลโกกแดง อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร ได้ไปศึกษาดูงานกลุ่มปลูกหอมแบ่ง อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร จังหวัดยโสธรและอำนาจเจริญ ผู้ปลูก หอมแบ่งได้ให้ความรู้ และแนะนำความต้องการของตลาดหมุนเวียนกันปลูก ป้องกันปัญหาขาดแคลนน้ำ จน ผลผลิตเสียหายและ ยังช่วยให้มีผลผลิต ส่งขายตลอด ได้ราคาดี ไม่เกิดปัญหาผลผลิตล้นตลาด เมื่อมีการศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การปลูกหอม แบ่งหรือต้นหอมซึ่งเป็นหนึ่งในทางเลือก ทางรอดของเกษตรกร ช่วงที่ ผจญกับสถานการณ์ภัยแล้ง จึงได้มีการตั้งกลุ่มปลูกหอม จัดตั้งขึ้นเพื่อปลูก หอมแบ่งในหมู่บ้านโดยทดลองปลูกประมาณ สี่ห้า แปลง ได้เล็งเห็นว่าหอมเป็นพืชที่ ตลาดมีความต้องการและสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี แต่ขณะนั้น กลุ่มปลูกหอมแบ่งยังขาดเงินทุนในการดำเนินการ จึงได้แนะนำ เกี่ยวกับการขอรับ เงินสนับสนุน เงินทุนหมุนเวียน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดมุกดาหาร เพื่อขอรับ เงินทุนจำนวน แปดหมื่น บาท จัดตั้งกลุ่มปลูกหอมจนถึงปัจจุบัน เพื่อขยายเครือข่ายปลูกหอมแบ่งและพืชผักสวนครัวปลอดสาร เพิ่ม ช่องทางการจำหน่ายให้กับกลุ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก สร้างรายได้ ให้กับสมาชิก กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ดำเนินการในระยะ ระหว่างเดือนตุลาคม พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การดำเนินงาน ประชุมเตรียมความพร้อม สร้างการรับรู้ สอง ฝึกอบรมให้ความรู้สมาชิกกองทุน พัฒนาบทบาทสตรี สาม วิเคราะห์ สถานการณ์การประกอบอาชีพของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สี่ จัดตั้งแหล่งจำหน่าย หอมแบ่งและพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ ห้า จัดเตรียมเครื่องมือเอกสารเกี่ยวข้อง ประสานกลุ่มเป้าหมาย ผลลัพธ์ ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลกกแดง ได้รับการสนับสนุน การปลูกหอมจำนวน แปดหมื่น บาท แปดหมื่น บาทถ้วน ได้ส่งเงินต้น พร้อมทั้งดอกเบี้ยครบถ้วนเสร็จเรียบร้อยแล้ว รวมเป็นเงินทั้งสิ้น แปดหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ บาท ดิฉันขอนำเสนอผลการดำเนินงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ